ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมสมบัติสี่ สมบัติสี่ คือข้อดี ความเพียบพร้อม ความสมบูรณ์แห่งองค์ประกอบต่างๆซึ่งอำนวยแก่การให้ผลของกรรมดี และไม่เปิดให้กรรมชั่วแสดงผล ส่วนประกอบอำนวย ช่วยเสริมกรรมดี สมบัติสี่ข้อดีที่เพียบพร้อม กรรมดีน้อมอำนวยช่วยให้ผล กรรมชั่วไร้โอกาสไม่มายน กรรมดีวนเสริมส่ง คงอำนวย ประกอบไปด้วยหนึ่งคติสมบัติ สมบัติแห่งคติถึงพร้อมด้วยคติ คติให้ในช่วงยาวหมายถึงเกิดในกำเนิดอันอำนวย หรือที่เกิดอันเจริญ ในช่วงสั้นหมายถึงที่อยู่ที่ไปทางดำเนินดี หรือทำถูกเรื่องถูกที่ หรือกรณีนั้น สภาพแวดล้อมนั้น สถานการณ์นั้น ถิ่นที่นั้น ตลอดถึงแนวทางดำเนินชีวิตขณะนั้น เอื้ออำนวยแก่การกระทำความดีหรือการเจริญงอกงามของความดี ทำให้ความดีปรากฏผลโดยง่าย คติผลสมบัติจัดส่งให้ ถึงพร้อมได้ให้เจริญดำเนินสวย ทั้งถูกที่ถูกทางทั้งอำนวย สภาพด้วยช่วยเสริมเติมงามดี ประการที่สองอุปธิสมบัติ สมบัติแห่งร่างกายถึงพร้อมด้วยรูปกายรูปกายให้ในช่วงยาวหมายถึง มีกายสง่าสวยงามบุคลิกภาพดีในช่วงสั้นหมายถึง ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี อุปธิสมบัติจัดกายให้ รูปร่างได้ให้สวยช่วยงามสี ทั้งบุคลิกสุขภาพสมบูรณ์มี เสน่ห์ที่พึงใจ ให้ได้ยนต์ ประการที่สาม การสมบัติสมบัติแห่งการ ถึงพร้อมด้วยการการให้ในช่วงยาวหมายถึงเกิดอยู่ในสมัยที่โลกมีความเจริญ หรือบ้านเมืองสงบสุขมีการปกครองที่ดีคนในสังคมอยู่ในศีลธรรมสามัคคีกัน ยกย่องคนดีไม่ส่งเสริมคนชั่ว ในช่วงสั้นหมายถึง ทำถูกการถูกเวลา การสมบัติจัดเจริญเพลินโลกให้ ในสมัยศิวิไลเจริญผล โลกรุ่งเรืองศีลธรรมนำใจคน เหล่าผู้คนสงบสุข สามัคคี ประการที่สี่ประโยคสมบัติ สมบัติแห่งการประกอบถึงพร้อมด้วยการประกอบความเพียร กิจการให้ในช่วงยาวหมายถึงฝักใฝ่ในทางที่ถูกนำความเพียรไปใช้ขวนขวายประกอบการที่ถูกต้องดีงาม มีปกติประกอบกิจการงานที่ถูกต้องทำแต่ความดีงามอยู่แล้ว ในช่วงสั้นหมายถึงเมื่อทำกรรมดีก็ทำให้ถึง ขนาดทำจริงจังให้ครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ ใช้วิธีการที่เหมาะสมกับเรื่อง หรือทำความดีต่อเนื่องมาเป็นพื้นแล้ว กรรมดีที่ทำเสริมเข้าอีกจึงเห็นผลได้ง่าย ประโยคสมเพียรให้ในสมบัติ กิจวัตรดีงามตามเกณฑ์ที่ กรรมดีเสริมเพิ่มงานการทำดี ต่อเนื่องมีจริงจัง ช่างผลไว